เอายัง ยัง ยังไม่เซาอีกยังไม่เซาอีกโอ้ยมันเอาออกไม่ได้หรอกเสียเอ้ย ถ้าเอาออกได้นี่โอ้ ผมนี่งึดตายเลยนะ ตอฝังดินใหญ่มากนี่ มันไม่มีหางบุกเบิกครับไม่ใช่อะไรนะ ดูการ เดินหน้าถอยหลังของรถรุ่นนี้เนี่ยคล่องมาก เป็นรถสี่สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ แรง torque ดีมากเลยดูดิ โอ้จะเอาจริงๆเหรอเสีย มันสิว่าเป็นน้องสากรบ่เทียมันสิออก โอ้ผมชอบกำลังรถรุ่นนี้มากเลยอะ แต่ว่าใช้งานระยะยาวอันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆคือแรง แรง torque และดีมาก เนี่ยการ การกระแทกของแกนี่ แกไม่ได้แบบกระชากนะแกเอาตามรอบมันเลยนะ อู้ เอาไงเสีย จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ยังยังไม่เลิก ยังไม่เลิก พอแล้วมันบ่ออกหรอกผมว่านะ โอ้ถ้าออกได้นี่ <laughs> รถรถแมคโครตกงานนะเนี่ยเสียเอ้ย โอ้ยออกน้ำแล้ว โอ้มึงความแหง เอา เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ โอ้โหเสียออดนี่ ความพยายามสูงครับ ถ้าเอาออกได้นี่ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าลากมันจะยาวแค่ไหนมันเป็นมันมีลากแก้วนะครับเนี่ย เอา แกบอกว่าไหนๆเพื่อนก็มาหาแล้ว จัดโชว์ของใหม่ซะหน่อยว่างั้น ครั้งแรกนะครับผมที่ได้เห็น ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ พลัสนะครับ ใช้แรงดันนะครับพละกำลังที่แท้จริง โอ้ไวมากดูดิ โอ้ดันไปดันมาก็จะเป็นน้องสาอะไรได้เสียเฮ้า โอ้ เสียออดว่า ได้มาขนาดนี้แล้วบ่ออกอะเดี๋ยวเสียฟอร์มมาท่านเอา จัดไปครับ โอ้กำลังดีมากเลยอ่ะรถไหม ห่วยมันจะออกอีหลีได้นี่ เป็นไง โอ้ ออกจริงๆครับผม โอ้ ออกจริงๆครับ <laughs> ดู ยาวไม่ยาว เนี่ย ตรงนู้นอ่ะ ประมาณ สองเมตรได้อ่ะ โอ้ลากแก้วยาวไปนี่แล้วเอาออกได้เสย โอ้เมโคอาย <laughs> เมโคตกงานนี่เฮ็ดจังสินะเสียเลย โอ้แรงมากแรงมาก ดูดิ ลึกไม่ลึกอ่ะ <laughs> ลึกไม่ลึก โอ้เสียออดเจ้าก็ของแท้เหรอวะ โอ้ งานนี้ผมได้มาเจอตัวตึงบ้านโพนแล้วครับ ดูดูความคล่องตัว รถยังไม่แห้งเหรอ ดูพละกำลังครับ นี่ขนาดรถเดิมๆนะครับเนี่ย แรงบิดมหาศาลครับ เก้าสิบแรงม้า แต่ว่ามันมีพัดครับอยู่ข้างหลังนี่คำว่าพัดนี่ ถ้าไปอยู่ในเครื่องไหนถือว่า แรงเลยละฮะ มันว่ามันมีก๊อกสอง เสีย เจ้าออกอีหลีเนาะ ฮะ ออกอีหลีเนาะเจ้าเนาะ เจ้าว่าย่านแมคโครเขาตกตกงานบ่ ฮะ
คอยยอมเนี่ย
โอ้ เจ้าว่าย่านแมคโครตกงานเลยบ่เดี๋ยวนี้
ออกตัวเดียวเนี่ยแหละครับ
โอ้สุดยอดอีหลีว่ะ
เหลือตัวเดียวบ้างไงหักเกี่ยวมันไหน
ยาวข้างนอกสองเมตรกว่ารถ โอ้ยอมยอม บ่แม่นยอมยอมรถได้ยอมคน โอ้เก่งอีหลีครับเสียออดนะ แต่แกวิธีแกดันนี่แกไม่แบบกระชากนะ นี่แหละครับคนใช้สองเปาเป็นก็อย่างนี้ครับผม ตอนแรกนึกว่าจะไม่ออกนะครับ เจอเสียออดเข้าไปเรียบร้อยเลย โอ้แดดก็ผุดโผล่อยู่ครับ โอ้วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนตัวตึงบ้านโพนอีกรอบนึงแล้วนะครับ ดูการ การขับแก คล่องแคล่วว่องไวมากครับ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถ นะครับแนะนำเลยครับเป็นอีกรุ่นเป็นอีกรุ่นที่น่าใช้มาก ดูดิ เหมือนไม่ได้ดันเลยอ่ะ เอาเรียบร้อยครับผม อ่ะไว้เจอกันใหม่ครับผม